วันนี้ทุกคนด้วยฮะ ว้าว วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับป๊ากับม้าผม เพราะว่าเนื่องจากวันนี้คือวันถ่ายพรีเวดดิ้งซึ่งผมก็จะเป็นคนอยู่ในในเฟรมนั้นด้วย กับพี่ผมอีกคนหนึ่ง เรามาดูกันว่าพรีเวดดิ้งรอบนี้มันจะออกมาเป็นยังไง มันจะมีแบบว่าตัวป่วนแค่ไหนอะไรเงี้ย เอาไว้เจอกันระหว่างทางฮะ และในที่สุดทุกคนก็ตื่นกันหมดแล้วนะฮะ จากที่เรารอตั้งแต่หกโมง แล้วตอนนี้ก็อยู่บนรถ เดี๋ยวเจอกันอีกที น่าจะครึ่งทาง ไปครับ บาย แล้วตอนนี้เราก็ต้องรอ
หนักเลยก็ดูดิน้องเขายกยังไม่ไหวเลย
ชุด ชุดใหญ่มาก โอ้โห สู้ตายฮะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
สู้ตาย
มันมันเป็น
อีกนิดนะฮะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง
พี่เขาหรือเปล่า
แล้วก็ต้องรอ ตอนนี้เราก็ต้องรอเขาแบบว่าแต่งตัวอยู่นะลูกหล่อไม่แพ้กัน แต่ว่าลูกน่าจะหล่อกว่าหน่อยนึง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงเลยเพราะว่าลูกหล่อหล่อกว่า นี่ตอนนี้มาครึ่งทางละ น่าจะ
โอเคไหม
เวลาเดินอาจจะน่าจะต้องลำบากนิดหน่อย
ที่บอกว่าหนักนี่คือไม่ได้พูดเล่นนะคะ เออแต่คุณแม่ใส่สวยนะ
ใส่แล้วดูขึ้นเลย
ถ่ายรูปออกมาแล้วสีมันจะเป็นยังไง
สีมันจะเป็นยังไงคะช่างภาพหนูก็ตาบอดไปเลย
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
วันนั้นน่ะเราสองคนก็ช่วยกันแบกด้วย <laughs> ให้เขาใส่ชุดนี้อย่าให้คุณแม่ลำบากคนเดียวนะ
อ๋อ
อืม
กลางมาแล้วแบบว่า
เออสวยเลย
มันปุ๊บปิ๊บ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 ไปหมดเลย
ใส่เสร็จช่างตาบอด
<laughs> ชอบอันไหนที่สุดครูบน
ชอบทุกตัวเลยอะ
ใช่ ชอบไหม
ยังไงก็ได้
อ่ะหนูมีเวลาให้คุณแม่คิดอีกหนึ่งคืน
หืม
หนูจะแขวนสองตัวนี้ไว้ตรงนี้แหละ
เออ
อ่ะทับตัวนี้ไป
หายใจเข้าลึกๆ
เออไม่ต้องปล่อยออก
ไม่หนูหมายถึงว่าหนู
คือมันดีทั้งสามชุด
บานอ่ะบานอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราอาจจะต้องต้องรอ ถามความอ่ารู้สึกในการเลือกชุดวันนี้ดีกว่าฮะ
งง
งง
เนี่ย
เพราะว่าชุดมันเยอะมาก
ชุดเยอะมาก
ใช่แต่ว่าเราจะสู้ๆเราจะเลือกชุดที่แม่ใส่สวยที่สุดมาให้ได้ครับ
เย้
ตามนั้นเย่
เย้
โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้ยพอดี ปาดแล้วตอนนี้นะฮะ ก็คือพ่อผมได้กลายเป็นมาเฟียมาเก๊าไปแล้วนะฮะ
เหมือนนะเนี่ย
เริ่ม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 มีอาการแล้วฮะ เริ่มเริ่มหายใจไม่ออกแล้วฮะ ตอนนี้
เขาเหมาะกับสีแดงเนาะเราหล่อมากเลย
อันนี้คือคุณบูลลี่หรือเปล่าคุณคุณคุณหัวเราะเยาะแล้วนะ แล้วแค่ความเป็นชุดไทยคือคุณหัวเราะเยาะแล้วนะ
แรงมากทำไมหัวเราะเสียงดังจังเลย
ก็ใหญ่
โอ้ยมาแล้ว
ได้อยู่นะ
ผมแฝงมันตัวเล็กเล็ก
เราปล่อยอย่างนี้ก็ได้
มันจะได้ดูจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะขึ้นอีกชุด
ก็คือตอนนี้ผมแต่งตัวแล้วเป็นสูทแล้วเรียบร้อย เล่นเองเจ็บน้อยสุดนะฮะจำไว้
ละคร on air วันไหนนะ
ละคร on air วันไหนวัน
จริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท เดี๋ยวเราไปโซนพักผ่อนรอเขากัน <laughs> คือตอนนี้คือ สบายแล้ว ชิลเพลินเลยอ่ะอ่านี่กำลังค้นอะไรอยู่ฮะ ทำไมตก แหวนวงละหมื่นแปดนะ